คำนำ แรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันตัดสินใจเขียนหนังสือเล่มนี้ เริ่มต้นที่การเห็นผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมมากมาย ต้องรู้สึกสับสนต่อการใช้ชีวิตทางโลกกับทางธรรม สายโลกก็ต้องวิ่งเต้นหาแต่เงิน เพื่อการอยู่รอดของตนเองและครอบครัว จนเหลือเวลาให้ตนเองที่จะทำในสิ่งที่อยากทำจริงๆน้อยมาก ส่วนสายธรรมก็จำเป็นต้องมีเวลาให้ตนเองได้ศึกษา ค้นคว้า ซึ่งรวมถึงการเข้าคอร์สอบรมธรรม หรือการปลีกวิเวกบ้าง เพื่อฝึกปฏิบัติให้จิตใจแข็งแกร่ง ที่ล้วนต้องใช้เวลา ผู้ปฏิบัติธรรมส่วนมากจึงล้วนรู้สึกเหมือนกันว่า มันยากมากที่จะประสานโลกกับธรรม ในขณะที่ต้องทำงานหาเงิน โดยเฉพาะคนที่ต้องอยู่กับเนื้องานที่ไม่ได้รัก ทำอย่างฝืนความรู้สึกดีชั่ว เพราะรู้ดีว่าเป็นงานที่ช่วยส่งเสริมกิเลสมนุษย์ จึงรู้สึกท้อแท้ เหมือนต้องว่ายทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากเสมอ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมาก แรงบันดาลใจที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือ การเห็นความทุกข์ของคนยากจน ซึ่งเป็นจุดอ่อนของดิฉันตั้งแต่วัยเด็กแล้ว ดิฉันสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่า สาเหตุแห่งทุกข์ วงเล็บสมุทัยของคนหมู่มากคือ การไม่มีเงินเพียงพอเพื่อปัจจัยสี่ โดยเฉพาะคนจนในระดับล่างสุดของสังคม ที่ต้องใช้ชีวิตติดลบ แม้ทำงานหนักมากก็ตาม กลับมีแต่หนี้สิน ไม่มีวันสบาย ซึ่งดิฉันเห็นว่าความยากจนในโลกนี้ไม่ใช่เรื่องวิบากกรรมล้วนๆ เพราะไม่ได้ทำบุญมาแต่ชาติปางก่อน จากการค้นคว้าหาข้อมูลให้กับการเขียนหนังสือเล่มนี้ เป็นเวลาถึง 5 ปี ดิฉันจึงรู้แน่ชัดว่าความยากจนในสังคมโลก เป็นปรากฏการณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง ที่เขาสามารถเนรมิตแผ่นกระดาษที่ไม่มีคุณค่าให้เป็นเงิน ที่บัดนี้ชาวโลกได้บูชาเป็นพระเจ้า เงินเป็นเพียงเครื่องมือที่คนกลุ่มนี้ ซึ่งดิฉันขอเรียกว่ากลุ่มคนสามานสร้างขึ้นมาเพื่อตั้งใจให้เป็นโซ่ตรวนล่ามนุษย์ทั้งโลก ให้เป็นทาสเขา สิ่งนี้ต่างหากที่เป็นสาเหตุใหญ่ของความยากจน และความทุกข์ที่แผ่ขยายไปทั่วโลกขณะนี้ ทำให้คนต้องตาย1คนทุก4วินาที เพียงเพราะไม่สามารถเอาแผ่นกระดาษมาแลกอาหาร และเป็นสาเหตุของอาชญากรรมทุกอย่าง รวมทั้งทำให้ทั้งคนจนและคนรวยมากมาย ต้องเป็นคนชั่ว เพื่อต้องการให้ได้เงินมาดูแลตนเองและครอบครัว จึงต้องใช้เนื้อที่ถึง 12 บทแรก เพื่อเจาะเข้าไปในรายละเอียด ให้ผู้อ่านเข้าใจถึงกลไกการผลิตเงินจากลม ของกลุ่มคนสามานและนายธนาคารทั้งหลาย อธิบายให้รู้ว่าคนกลุ่มน้อยพวกนี้ปล้นความร่ำรวยและทำร้ายมนุษยชาติอย่างโหดร้ายทารุณอย่างไร เป็นสาเหตุที่ทำให้สังคมโลกเดินมาสู่สภาวะที่เจ็บป่วยเข้าขั้นโคม่าเช่นนี้ ดิฉันจึงแทนปรากฏการณ์นี้ด้วยกะละมังลูกเล็กที่มีคำว่าเงิน เงิน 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 อยู่รอบที่กำลังครอบคนทั้งโลกอยู่ การเข้าใจกลไกการผลิตเงินที่หลอกลวงอาจช่วยให้ชนชั้นกลางที่ปฏิบัติธรรมปล่อยวางเรื่องการหาเงินได้ง่ายขึ้นบ้าง เข้าใจความเป็นมายาของทุกอย่างได้ดีขึ้น การนำเสนอเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้จะแตกต่างจากการเขียนของนักปฏิวัติสังคมโดยทั่วไปที่มีเป้าหมายเพื่อช่วยหงายกะละมังลูกเล็กเท่านั้น คือกลุ่มนักกิจกรรมต่างๆที่สามารถคิดออกนอกกรอบและนำเสนอปัญหาสังคมต่างๆที่ไม่ยุติธรรมจนทำให้สังคมโลกเจ็บป่วยเช่นนี้ แต่แม้ผู้ที่มีจิตสำนึกดีเหล่านี้สามารถยกกะละมังลูกเล็กออกได้ เขาก็ยังไม่สามารถยกกะละมังลูกใหญ่ของอวิชชาออกได้ ในที่สุดแล้วจำเป็นต้องมีกัลยาณมิตร มีครูบาอาจารย์ที่รู้แจ้งเห็นจริงแล้วนำทางให้ ฉะนั้นการนำเสนอเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้จึงมีความแตกต่างจากนักปฏิวัติสังคมโดยทั่วไป ที่ไม่เพียงแต่จะช่วยยกกะละมังลูกเล็กออกให้เท่านั้น ยังช่วยยกกะละมังลูกใหญ่ออกให้ด้วย สามารถช่วยบอกทางให้คนแสวงหาสัจธรรมสูงสุด ที่จะช่วยให้ตนเองพ้นทุกข์ได้อย่างถาวร ซึ่งดิฉันใช้วลีแหกคุกชีวิต อันเป็นการแก้ปัญหาชีวิตที่ถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุด ซึ่งเป็นสองปัจจัยที่จะเกิดในคนคนเดียวกันได้ยาก คนที่รู้ธรรมะส่วนใหญ่ล้วนอยากหนีโลกที่วุ่นวาย โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ ในขณะที่ดิฉันมองว่าความคิดมนุษย์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้า คือส่วนที่สร้างสังคมโลกที่อยู่เบื้องหน้าเรา ฉะนั้นเราจะแยกโลกกับธรรมออกจากกันอย่างสิ้นเชิงไม่ได้ การประสานทั้งสองโลกตามรูปแบบของกะละมังสองใบซ้อนกันอยู่ ดังที่นำเสนอ จึงเป็นทั้งจุดเด่นและจุดแข็งของหนังสือเล่มนี้ที่จะหาอ่านได้ยาก สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องย้ำคือ แม้ส่วนรายละเอียดของเนื้อหาที่พูดถึงเรื่องการหลอกลวงในระดับโลก จนทำให้เกิดการเสียสมดุลและเจ็บป่วยอย่างรุนแรง ซึ่งอ่านแล้วย่อมสร้างความหดหู่ เศร้าสลด ถึงขนาดกลัวอนาคตที่ไม่แน่นอนก็ตาม แต่ผู้อ่านต้องมองให้ออกว่านั่นเป็นส่วนของรายละเอียด เป็นธรรมชาติของรูกระต่าย หรือใบไม้นอกกำมือ ภาพใหญ่อันเป็นเป้าหมายหลักของหนังสือเล่มนี้คือ ดิฉันได้หยิบยื่นทางออก อันเป็นข่าวดีที่สุดของชีวิตไว้ด้วย นั่นคือเรื่องการแหกคุกชีวิต เพื่อการพ้นทุกข์อย่างถาวร หายกลุ้มใจ หายคิดมาก ฟุ้งซ่านอย่างถาวร จึงไม่ใช่เป็นหนังสือที่ต้องการสร้างความหวาดกลัวแต่อย่างใด เพียงต้องการให้คนไทยเปิดหูเปิดตาต่อปัญหาของโลกเท่านั้น ตรงกันข้าม นี่เป็นหนังสือที่ให้ความหวังอย่างสูงสุด ให้ข่าวดีที่สุดแก่ชาวโลกว่า เรายังมีทางออกที่สวยงาม และทางออกนั้นก็อยู่เบื้องหน้าของมนุษย์ทุกคนแล้ว เพียงการฝึกฝนทักษะที่เอาสติมาปักลงที่ฐาน วงเล็บสติปัฏฐานสี่ หรือพาตัวใจกลับบ้านเท่านั้น ผู้ปฏิบัติก็จะพบทางออกของชีวิต สามารถอยู่อย่างเป็นสุข และตายอย่างเป็นสุขได้ อาจจะมีผู้อ่านไม่น้อยที่เพิ่งมารู้จักผู้เขียนเป็นครั้งแรกโดยผ่านหนังสือเล่มนี้ จึงยังอาจจะไม่ชินต่อคำศัพท์ที่ไม่คุ้นหู โดยเฉพาะส่วนที่เนื่องกับธรรมะ จึงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้อดทนอ่านเพื่อให้ได้ภาพรวมที่ชัดเจนก่อน และเพื่อไม่ให้เสียเวลาของการทำความเข้าใจภาพรวมของหนังสือเล่มนี้ ดิฉันจึงตัดสินใจเอาการตอบคำถามและคำวิจารณ์ของผู้หวังดีมาใส่ไว้ในบทนำ แทนที่จะใส่ไว้ในภาคผนวกตามความคิดดั้งเดิม ดิฉันเห็นได้ชัดว่าความห่วงใยของเขาเป็นผลพวงของการไม่เข้าใจภาพรวมของหนังสือเล่มนี้มากกว่า จึงทำให้ดิฉันต้องคิดหาหนทางที่จะช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ได้ดีขึ้น พูดอย่างไรจึงจะรัดกุมมากขึ้น ให้แน่ใจว่าผู้อ่านทุกท่านสามารถเข้าใจเป้าหมายสูงสุดและเจตนารมณ์ของผู้เขียน ซึ่งเหตุผลใหญ่ๆก็ได้พูดไว้ในคำนำและบทนำนี้แล้ว ส่วนรายละเอียดที่เนื่องกับทางโลก เช่น เรื่องการเมือง เศรษฐกิจ และเหตุการณ์ต่างๆที่พูดถึงนั้น ขอให้เข้าใจว่าล้วนเป็นไปตามกฎอนิจจัง ข้อมูลและเหตุการณ์บางอย่างอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อหนังสือตกถึงมือผู้อ่าน แต่ข้อมูลที่ไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนคือ สัจธรรมในเรื่องการแหกคุกชีวิต เพื่อการพ้นทุกข์ทางใจอย่างถาวร จึงทำให้หนังสือเล่มนี้มีคุณค่าที่คงทนถาวร วงเล็บคลาสสิก สร้างประโยชน์แก่ท่านผู้อ่านได้ตราบนานเท่านาน จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหนังสือเล่มนี้จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่านตระหนักชัดถึงความโชคดีอย่างมหาศาลของตนเองที่ได้เกิดเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนาจนสามารถเปล่งคำอุทานอย่างเป็นธรรมชาติได้ว่า ดีนะที่ฉันกลับบ้านเป็น ศุภวรรณกรีน 1 มกราคม 2559